ชาวูมาดงาาสีสะพายอมาดีอีเนหน้างาอามาอีกคนจอแลอ่าวหน้างางออ a d e t e ภาษาอาค่งออ a d j e t อีเนองางอจามันยาหลอหน้ายาเล่มันยาเล่มสิหอบางต้นบางต้นยาเล่ยหรอบางต้นมันยาเลอกาหน้ามันยาเลสิ mh mh chào hỏi xin mà già mh mh mà mh lá mh mh già mh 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 จอบูเจ๋งเลยยาจีอโดมินเน่หรอง่าเช่ม่อมสิหรอน่าอะงาบีฮอมาเดะือล่ามังือล่ามสิเนเน่บินแน่น่ายุติที่หรออ่ะน่าลมเลื่อนสินมีหม้อ ปไปไปไปเนอโดโดโดจะมากระโดดกอดโอ้ส้มอเจอแล้วพ่จ <ania> ูโอก่ะยะยะมามาดรอหน้า mưa mà mưa có thì chị mở ngơ ở nhà có ở ừ, mà ở nhà có thì chị mở ngơ ui ừ. cho cỏ cho dùm nhỉ luôn con ơi. Oh, เฮ้ยโอ้ยโอหงุดจืมาดิมินเนนเออเดินที่แล้วหน้าบินไหนนะยองติ๊ติมยาจียาจีโยนาหรอเออไก่ดำนะคะพันพันดำทดลองเลี้ยงอโด่ก็เจุมสิหมอกไป ม well. so ันาวก่อนี้ฮัลโหอโยมเหยียยาหรอดอมาหัวชีโอ้ยมเหยียดยางานร้านคาเฟ่หรอหน้า เอามะานาวน่าเกิดดีอูทท้ทุเรียนมาทุเรทุเรียนอ๋ออมเมียบ้องสิอเมียบอ้อเมียบอมาสิาาาาาาาสใช่ไหมคะหัวหน่าอ่ะโยตีหรอ นี่ไงคะต้นมะม่วงหาวมะนาวโหน้องามาจักยามานละโยเช่มาสิรลอ้ยไอชกน่าจะพอดีอ <God. laughs> โอ้ยเหมือนเลือดเลยอาขาเจี๊ก่อละไมเนอรเนอรอะชอง่าหน้าบีแอลหรอหน้าหมาแอนยาดีมะม่วงหาวมะนาโหน้าง่ากอมะม่วงหาวมะนาโหนในคูแม่ดี หุองหูหน้าสับพี่แหละจ้าหน้าโยกขึ้นมยอ้ออ่าแม่พี่ล่ะแม่พี่อ้ายแย่ดิโอ้ยน้องมาเอเธอหูหน้าโอ้ยมองมาล่ะจ้างาอันน่าจะขึ้นสิหรอกแฮ่จะเล่นน้อยหนาหรอ น่าชอบสิน่าอดูอะดูหัวเอ็นยันอะคาดอช่อะคาดองเงี้ยช่อะคาดองเงี้ยช่อะคาดองยังช่อะไรวะพอพูดภาษาคาหนยนี่น่าดูหน้างาแบนหน้า nè vậy đó bè nè nhẹ là mừng là. ngà nga bè vui lại đi taxi đi nè nó chả ăn điều nữa đây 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 hello, hello. Quay hòm, quay chom xuân kể ra mày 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 มาเฟืองลงเอ้าเฟืองหวานหวานโอ้ยน่นนันช็อกโกช็อกโกอ้ยมึงอเอาหัวโอ้ยอย่าเล่นมันดีอ่าง่ายอยู่เลยชิอุ้ยมีพึ่งตัวกะ เอออันไหนโอ๊ยอ้าโหอ้อาโหอ,อยู่เมียไปเจอเนี่ยรังรังอะไรวะรังมิ้นังมิ้นบีฮอมมาดิอันไหนอ้อาโหอ,อยู่เมียเดี๋ยวเอ,หอให้ดี ยุดแช่มาจากรองงา้าเธอหน้า,นา,นายุดช่มาดิยุดช่แบบใดเธอหน้ากระท้อนมาดิให้รออู้เอาโหยมเหี้ยัม น่ามาออกล้วดิน่าหึสิปุยฝ้ายหรอปุยฝ้ายดยปุยฝ้ายจ้อกลัวยังสวัสดีค่ะสวดีค่ะกุตุทมาะไรไอ้ดอชอบพูมา อะไรอะไรเจ้ะอ,อ,อะไรจ้ดาช่อพวพมาน้าาอเยอคนลมีญาติมีญาคนละมีญาติคนละโอ้ฮ่เช่โอ้อาเอาโบโบนาจ่มสิอ๋เหรอืตัวนังสือสวยมากน้อปอหนึ่งหน้า

พนักง,งานอนานก,การมจิรอพนักง,งานชอบกินนะชอบกินมากงามาจาดีอยเช่ลอในอารมณ์เหมือนตับประเทศในจุดร่ะ บนะ่อน้าแจ่มสิอ๋อโอลิฟหนะ้าโลตุง้งมะกอกโหลมาลาโนมา อ้าเขาพูดกับยังไงงาดูงาดูมาดอ้าเธอุณเงาะเธอบอหน้าอยติ้กับออาสีเฮ้ยงาเปียมาดิจ้าวาชี หน้ามาหือมาหือสิเดอืทีกระสอบทเทียดได้จานหน้าก็จานนี้ไหม <c oughs> ต้นอื่นยังไม่สูงนะคะแล้วก็มีสูงแค่ ต้นเล็กๆถ้าสุกแล้วจะเก็บไปฝากนะคะ,ะน่าจะขึ้นสิ เหมือนมันลายสดกินให้ดูอ่ะอินเออร์จะได้มาดีน่ากลัวมาี